รีวิวค่าพลัง Araujo มาพร้อมกับเสียงอาร์ดิโอฟอร์ดนะทางอวตารรวม booster แล้วในการที่หนึ่งร้อยสามแต่ว่าฝั่งน้ำตาลหนึ่งร้อยสี่ได้นะครับ เล่นเซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวาได้ถ้าใช้ position boost เล่นแบ็คซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับค่าที่มีจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของอากาศยานแล้วก็การเล่นเกมรับนะครับสี่ด้านนี่คือโอ้โหโดยที่มี เก้าสิบเก้า สองอันเลยนะ ความเร็วดี stamina ดีนะครับ speed ต้นก็ดีนะครับยิงก็ค่อนข้างแรงอยู่อันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับเนต้านะครับเพราะว่าสรีระร่างกายพอๆกันแล้วก็เป็น destroyer เหมือนกันนะจะเห็นได้ว่าถ้าด้านเกมรับเนี่ยภาพรวมแล้วจะเป็นเนต้าที่ดูดีกว่านะแต่ถ้าเป็นสภาพร่างกายเนี่ย Araujo จะดีกว่านะครับโอ้โหแข็งแกร่งกว่าเร็วกว่าเนาะก็ภาพรวมแล้วถ้าเกิดเลือกใช้นะผมคิดว่า Araujo ดูดีกว่าเนต้านี่ผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่านะที่หลายคนยกว่านี่คือร่างทองของ Araujo นะดูว่าจะสุดกลางกันแค่ไหนนะโอ้โหถ้าเป็นค่าพลังครึ่งบนเนี่ยร่างเก่านี่คือดีกว่าเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกมรับเนี่ยก็จะเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่าเยอะนะแล้วก็ถ้าเป็นสภาพร่างกายนะครับก็จะเป็นร่างเก่านะครับที่ดีกว่าแต่ว่าร่างหนึ่งเนี่ยเป็นเซนเตอร์ธรรมชาติร่างหนึ่งแบ็คขวาธรรมชาตินะครับแต่ว่าทั้งสองร่างก็เล่นได้ทั้งเซนเตอร์นะครับเล่นได้ทั้งแบ็คขวาเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกใช้อ่ะ ผมก็ยังคิดว่าถ้าดูจากค่าพลังนะร่างเก่านะครับร่างทองอ่ะที่ผมบอกร่างทองเนี่ยยังไงก็ดีกว่านะเพราะว่าร่างเก่าเนี่ยมันสามารถอัพเป็นเวเซนเตอร์ได้ไงก็ยังสุดกว่าด้วยนะแล้วก็ยังสุดแหละไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะก็สุดสุดก็ถือว่าสุดกว่าเยอะนะครับส่วนตัวแรกผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่มีร่างเก่าใช้ร่างเก่าไปนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Araujo นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตันหนึ่งร้อยสี่ถ้าใหญ่ตันหนึ่งร้อยสี่เนี่ยก็ตามมาตรฐานนะ booster defense dribbling นะครับหรือ shutdown พวกนั้นอันนี้ผม dribbling แล้วกันก็หนึ่งร้อยสี่เนี่ยตามมาตรฐานเลย auto นะไม่ต้องใช้ boost code ด้วยนะสำหรับเวลาเออถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังนะผมว่ามันปรับได้นิดนึงตรงเกมรับตรงนี้พอพอลดได้นะเห็นไหมมันก็ไม่ได้กระเทือนมากนะอย่างใน aggressive ก็ยังเออแน่นๆเหมือนเดิมนะครับก็เหลือได้มาสี่แต้มไปเพิ่มใน part ของความเร็วดีกว่านี่ speed เก้าสิบเอ็ดนะครับยิงแรงขึ้นแล้วก็มีความอึดมากขึ้นนะครับสำหรับ Araujo เป็นตัวหนึ่งที่หลายคนรอคอยมากๆนะเพราะว่าโหอาจจะเห็นรีวิวมาเยอะนะว่าเฮ้ย Araujo ร่างบาซ่านี่คือแบบ เป็นร่างทองร่างเทพร่างที่เก่งมากๆนะโยกไปยืนแบ็คขวาหรือจะเอาไปเล่นเซนเตอร์ก็สุดหมดนะสำหรับร่างนี้มาเซนเตอร์ธรรมชาติเลยถามว่าน่าเปิดไหมมันก็แบบธรรมชาติความเป็นธรรมชาติมันก็โอเคใครที่บางคนเล่น off style ไม่ได้เนี่ยเล่นไม่เข้าเล่นไม่เป็นเนี่ยผมว่ามาเปิดร่างนี้ก็ได้นะแต่ใครที่ไม่มีปัญหากับการที่เล่นตัว off style ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าร่างเก่าที่เป็นร่างบาซ่าร่างนั้นน่ะยังดูสุดกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นร่างแบ็คขวาที่แบบมันก็เลยค่าพลังหลายๆส่วนที่ดีกว่าด้วยนะฮะ